วันนี้มาไหนเนี่ย
วันนี้เราก็มาเที่ยววัด
วัดพระพุทธฉาย
พระพุทธฉายสระบุรีกันนะคะ เพราะว่าวันนี้พ่อพ่ออยากมา รำลึกนึกถึงอดีตตอนสมัยเป็นทหารตอนเป็นหนุ่มๆ อันนี้เราก็จะเจอกับเพื่อนของเมฆนะคะ คนแรก
ถ้าใส่ปลอกคอด้วยนะ
ซูมเข้าไปดิซูมเข้าไปดิ
แสดงว่าถอยใกล้ๆได้ไหม
ซูมเข้าไปดิ เออเองต้องอยู่นั่นแหละแล้วเองก็ เออแล้วเองต้องค่อยๆมือเองต้องเบากว่านี้นี่ค่ะ เพื่อนกำลังกินข้าวรอเราอยู่ มาถึงนี่เราก็ต้องมาไหว้พระก่อนนะคะทุกคน นี่คนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ยายไหว้พระที่นี่ก่อน เนี่ยธูปเทียนเนี่ย ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวหนูจะ พาเดินชม นี่นะคะ เราเข้ามาถึงจริงๆ เราต้องไหว้พระตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราทุกคนจะไหว้พระตรงนี้ก่อน
ฟ้ามานี่ก่อนฟ้าเดี๋ยวค่อยไป
แล้วเดี๋ยวเรา ค่อยขึ้นไปข้างบนตรงนั้นกัน เราจะขึ้นไปยันยอดเขายันพระพุทธบาทข้างบนเลยนะคะ
มานี่ก่อนเร็ว เร็วโบมา วิ่งเดี๋ยว
นี่
เร็วมาไหว้พระก่อนเร็วเดี๋ยวโบมา
เราจะเราจะขึ้นไปตรงนู้นจะมีพระนอนมีอะไรเยอะแยะ
มาจากเพื่อน
<laughs> เราก็มาไหว้พระกันก่อนนะคะ <laughs> โอ้ขวัญขวัญ
แล้วมันก็เป็นทิ่มใบเนี่ยเดี๋ยวจะโดนหัวตัวเอง
ตังขอเหรียญหน่อย
อุ้ย
ข้างกับปลาแล้วอ่ะ ลิง
เหมือนเลนเลย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย <laughs> เอ้ย
มันจะตะกุยกู
ฮ่า
มันจะกัด
<laughs>
แม่ง
งงเลย
เล่น
อย่า
เล่นเฮ้ยอยาอยา
เออจะเอาจะเอา
มันสู้นะมันสู้ดูนะ
มาจากไหนอ่ะ
เมื่อกี้ไงตัวนี้
ใช่เหรอ
ไอตัวขาเป๋นะ ใช่ปะไม่น่าใช่ว่ะ
ไม่ไม่ไม่ ตัวใหม่
ตัวใหม่ว่าแล้วมันเก่ายัง
เดินมาถึงแล้วใส่เลยเหรอ
โอ้ถามฟ้าถ่ายทันปะ
<laughs>
ถึงแล้ว ลิงโดนลิงกัดแล้ว แม่งไล่กวดเลยอ่ะ
เออ
มันดูเก่าแล้วนะ เริ่มมาตามเวลาละ
ลิงนั่งฟัง มันคงขึ้นขึ้น เย็นไหมอ่ะ
ยายยายร้อนไหมถามยายดิยายร้อนไหมเดี๋ยวพัดให้
ร้อนโอ้เย็นจังเลย ข้างใน
ร้อนเลย
ไม่ให้ยายพัดถอยมา
พัดเลยแล้วยายพัด
หูนี่แหละยุงกัดหูเหรอแดงๆตากินหูไหนดูหูดูหูหน่อยเนี่ยดูหูเลยตรงนี้ นิ่งสนิทเลย
เดี๋ยว
อะไรนะ เย็นไหม เจ็บมากเลย ก็หายแล้ว
ยายเราริมใดริมหนึ่งดีกว่าไม่อย่างน้อยก็มีที่จับหน่อยนิดนึง ไปเลย ค่ะใจเย็นๆตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนนะคะอันนี้ยังไม่ได้ขึ้นทางนะคะเราจะขึ้นเรียนนู่นเลยค่ะ โอ้ยายที่จะกูดแบบหลายเท่านี้ เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยตาจังเลย นู่นๆเดี๋ยวสาวคนนั้นดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหอบละ
ไม่หอบไม่ว่าเพื่อนก็หอบ เพื่อนก็หอบ หอบใส่แมสด้วย
ขาไม่ขยับแล้ว
ลากแล้วล่ะ
ครับเป็นครับ
ขาเริ่มอ่อนนะ
เลี้ยวซ้ายเลยครับเลี้ยวซ้ายเลยครับเลี้ยวซ้ายเลยครับ
คือไม่ทันแล้ว ปากแกล้งขาอ่อนขาแกล้งซ้ายแกล้งขวาแล้ว
เธอขามันหักมากเลย
สุดยอดเที่ยวแล้วโอ้โหพร้อมโอฟิตฟิต
มีการให้กระเป๋าครับเดี๋ยวครับขอที่นี้ครับ
เดฟมานี่โอ้โหเอาดอกไม้ให้ยาย
โอ้ยา
เอาดอกไม้
โอ้ดอกไม้ให้ยายดูดูทางดูทาง โอ้ยดังเลย
เชิญเลยครับเชิญด้านใน
นั่งรอเลยนะเล็บไปแล้วนี่เร็วเล็บมาคืนนี้ต่อลูก
เจงต้องจับใกล้ๆหน่อย
เล็บครับมาคืนนี้ต่อลูกมา
เชิญเลยครับเชิญด้านในเลยครับ
สองขวบเที่ยวเก่ง
ถอนเท้าเลยครับถอนเท้าเลยครับ
สอง
ครับสองขวบ
ไม่น่าเชื่อสองขวบ
ไอ้เที่ยวสองขวบตัวใหญ่ใช่ไหม
ต้นนะครับต่อได้ครับ
เที่ยวเก่งเก่ง
ไหนไหนอ่าถือไปก็ได้
พักก่อนลูกพักก่อน
เชิญขึ้นไปติดของกันเลยครับเชิญด้านนี้ครับเดี๋ยวอธิบายฟังนะครับ เชิญครับอธิบายฟังนะครับผมไม่ถ่ายนะครับต้องดูนะครับคุณมองเห็นนะครับดูด้านนี้เลยครับ และเราสังเกตจากแผ่นทองข้างล่างนะครับเรามองขึ้นไปครับ
เขามีไกด์ด้วยเห็นไหมเออเดี๋ยวค่อยถ่าย
ถ่ายนะครับสองข้างนะครับเราก็มองย้อนลงมาครับเราก็จะเห็นไปซ้ายครับไปขวาตรงกลางครับ
นี่ไง
สีแดงส้มครับสีนี่หินนะครับสีโดยธรรมชาตินะครับ ให้เราสังเกตจากแผ่นทองข้างล่างครับมองขึ้นไปครับมองให้ถึงสังเกตมองสีส้มครับประมาณห้าเมตรนะครับแล้วเราก็มองย้อนลงมาครับเราเห็นไหลซ้ายครับไหลขวาครับ ตรงกลางครับสีแดงส้มครับ
มันมันเร็วไป
เหรอ
คือเรามองครับดำๆนี่คือครับตะไคร่น้ำครับเวลาฝนตกมาตะไคร่น้ำจะไม่โดนเลยครับแยกออกไป
เออตะไคร่น้ำไม่โดนจริงนะ
เพื่อปิดทองให้ถึงเครื่องขายที่ยืนนะครับ มองขวาลงข้างบนถ่ายรูปให้งดแสงแฟลชนะครับจะเปิดแสงแฟลชนะครับเดี๋ยวรังผึ้งตื่นนะครับเพราะมีรังผึ้งอยู่นะครับรังผึ้งก็ถ่ายน้ำผึ้งเจ้าครับมาตื่น ดอกไม้ธูปเทียนทองด้านนู้นครับเชิญเลยครับ นะครับ นอนนะครับ ไปนะครับถือเป็นเจ้าต่อไปนะฮะ ปีหนึ่งขอได้ครั้งเดียวขอได้อย่างเดียวแต่ให้เรากั้นใจขอด้วยนะ
โอ้โหหมดเลยมันโยนทิ้งไว้เหรอ
เอาไหมใครจะขอพรปีหนึ่งขอได้ครั้งเดียวกั้นใจขอ
กั้นใจขอยังไงอะ
กั้นลมหายใจแล้วก็นึกอธิษฐาน ขอได้ครั้งเดียว
ดูที่ต้นไหน ให้เด็กดูตรงนั้นครับดูวิ่งน้ำใจนะครับ
เมฆ
อะไรเยอะ
ให้เด็กยืนตรงนั้นนะครับเขาตั้งใจอยู่ครับ
อ๋อ
ยืนที่ร่มเลยครับนี่ครับด้านนี้เป็นลายเซ็นของเสด็จพ่อรอห้านะครับนี่จปรนะครับนี่ลายเซ็นของหลวงพ่อรอห้าครับที่พงศ์ก็สิบเอ็ดมาตั้งแต่รอสอเจ็ดเก้าครับรอสอนี่ย่อแก่รัตนโกสินทร์ตกนะฮะ รอสอเจ็ดเก้าครับเก้าหนึ่งครับหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งห้าครับนี่จปรของรัชกาลที่ห้านะครับอันนี้สวศรีสังวานครับสมเด็จเจ้าครับเสด็จมาสองสี่หกสามครับ องค์นี้ภูมิพลนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับอ่านภาษาไทยว่าภูมิพลนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ อันนี้คือจุดพระราชินีครับจุฬาภรณ์ครับอยู่วันในไม่ยนรอพศเก้าของพระพรไทย ให้สไลด์ครับสุวัฒนาครับส่วนในหลวง
โหขึ้นมาที่นี่หลายองค์เลยนะ
ห้าหกพระตั้งที่หลวงครับ เจ้าชายพระเทพขึ้นมานะครับ ถ้าลุกขึ้นไปกราบเท้าได้ครับได้จบได้ร้อยแต่จบได้ร้อย
เรียนจบในร้อย
กราบเท้าได้เลยครับ
ยิ่งมีคนทักอยู่
กราบเท้าเลย
ขึ้นไปกราบเท้าจบขอให้จบไปร้อยแต่
กราบยัง กราบครับยัง
เน้นตรงนี้
นี่ถ่ายประวัติ
เนี่ยเน้นเน้น
ถ่ายตรงนี้ด้วย เออ
เลยครับ
ถ่ายหน่อย
ที่สร้างจากพศสองพันห้าร้อย
เน้นเน้นที่ประวัติ
ตาที่เกิดไป
นี่เขาหาตู้หยอดเหรียญลูก
ตรงนี้สร้างจากพศสองพันห้าร้อยนะครับ นะครับยังเกิดครับเกิดอะไรก็ไปขอพรนะครับ เกิดอะไรไปขอพรนะครับที่สูงเสาการการทักษะเสานะครับ ครับยังเกิดมานะครับ ตรงนี้สร้างจากพศสองพันห้าร้อยนะเกิดตาทำนึกเกิดอะไรกันนะครับตาที่ทำให้เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ นี่วันเสาร์นะครับ อันนี้วันอังคารนะครับ อันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันพุธครับ อันนี้ครับยังเกิดนะครับ ขอความรับการเกิดได้นะครับ
ไม่เอาอยู่
องค์นี้สร้างจากพศสองพันห้าร้อยนะครับ พระนอนที่สร้างจากพศสองพันห้าร้อยเปิดตาทำให้เกิดไฟเข็มมุกลูกตาที่ทำให้เกิดขึ้นนะครับ ถ้าก็จะเอาลุกขึ้นเมื่อเจ้าลุกตัวเข้าไปในวัดนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับตรงเลยครับ ขึ้นในนี้นะครับ
เอารถขึ้นเขาเหรอ
ครับกระบะครับรถตัวขึ้นได้เลยครับ
ก็ที่เลาะไปเลยเลย
สาธุ อันนี้เดินขึ้นไปก็ได้นะคะ ทางนี้ เป็นไปดูรอยพระพุทธบาทพระพุทธฉายนะคะ แต่ว่าวันนี้เราเอายายมาด้วยค่ะ เลยเกรงว่าจะเดินขึ้นไม่ไหว <laughs> ก็เลยมา เดี๋ยวไปขึ้นรถตู้ดีกว่า ขี่รถตู้ขึ้นไปข้างบนดีกว่า นี่ค่ะวันนี้เราเอายายมาด้วย เวลาลงมาปุ๊บเราก็มาให้อาหารลิงกันตรงมุมนี้นะคะ นี่ใครๆก็มาให้อาหารลิงตรงนี้ เขาจะทำเป็นจุดไว้ตรงนี้เลย การลิงดื้อลิงเที่ยวลิงเล่นนะคะ นี่ค่ะ ลิงเต็มเลย นี่ค่ะ เดินลงมานะคะ ตอนนี้เราขึ้นเขาแล้วนะคะ กำลังมาดูรอยพระพุทธฉายค่ะ
ไปครับไปเดินบ้านหรือว่าไง
เดินดิมาถึงแล้ว อ่ะนะของมือเลยนะ ได้เหรอ ได้แล้วถ่ายเลย
กดถ่ายวะ
มันขี้เยี่ยวไงยาย ของมือเลยไปโดนข้าว
ตัวใหญ่มาก
อ่ะทำไมอ่ะ ตามทำไมอ่ะเนี่ย คนนั้นเอาไปไป อ่า
เฮ้ย จับมันทำเลยจับมันม้วนเอาเพชรพันแล้วชูมันขึ้นไปข้างบน เออ กูว่ามันขึ้นไปเป็นลูกบาสมันขึ้นไปเลย
เฮ้ยไกด์ตั้งแต่พระเจ้าเนี่ย ไกด์มาแล้ว
เลย
เหรียญ
ไม่เขาค่าจ้างเหรอ
ใจเย็นดิโอ้โหจะแจกออกทางเลย เดี๋ยวเลย
ไอ้ยูเรียกแม่มาป่ะ ไปเดิน มีมารยาทดีนะยาย
ดงดงดงเอ้ยเขียวโอ้ย
เชื่อป่ะมุมนี้ทำได้ปะเนี่ย แม่หมดลูกท่าไปที มาที่ตาอันนี้ไกด์ของเรานะคะ นำเที่ยวข้างบนค่ะ ขำโอ้โหอยู่หาคนหิ้วก่อนอีกปีกนึงเนี่ย ไปเลยพี่ฟ้าไปหิ้วปีกนู้นเลย
นะขึ้นเยอะแล้วเนี่ยขึ้นรถเอารถขับมาขึ้น
ดูไอหมาตัวนี้เขาก็นำตามกัน
โรงเรียนหนูพันกว่าขั้น เดินจะไม่เหนื่อยแล้ว
ตาม จริงเหรอถึงเหรอเคยนับกันเหรอ เสือมีได้นะ
ขึ้นลงขึ้นลง
วันนี้นะ
โอ้ชั้นหกชั้นเจ็ดด้วย
แม่ไข่แม่ดิ
ลาหลังคนเดียวเลยนะ
ไม่ใหญ่เลยตัวนี้มันเดินขึ้นดิ
ขึ้นมาส่งเรา
มันรู้เรื่องจริงนะเนี่ย
เออมันรู้เรื่องจริงดูดิเดี๋ยวแค่ปิ๊กมา
ไม่ว่าจะดูไม่ทิ้ง
พ่อใหญ่ต้องขึ้นนี่มันพักก่อนแล้วมันจะวิ่งแซงเลยเนี่ยมันพัก โอ้
เละหรือเปล่า
มันเอาลองนั่งเลยนะแล้วพอคนเดินมันก็เดินตามมาเลย
เละหรือเปล่าใส่เที่ยวแต่ไม่กล้าเที่ยวคนเดียว
วันนึงขึ้นกี่เที่ยวเนี่ย
เออเฮ้ยมันนำจริงๆนะอยู่ปากแตกนะ สลบเลยนะหลับเลยนะน็อกเลยนะ
หมดแรง
อยากเก่งไง
พี่ฟ้าอีกข้าง
เอาให้หมดแรง
จะถึงแล้วนะ
ปีปีปี
ปากหมดแล้ว
ขานี่แกว่งเลย
ไม่ไหวละ
เฮ้ย
ก้าวไม่ขึ้นแล้ว
ขาเคยแกว่งหมดแล้ว
ไอ้มุมนี้ชันนะพ่อ
โอ้นู่น
เอายังไม่หมดอีก
เฮ้ย
ถึงแล้วนี่จะถึงแล้วเนี่ย
ดูเจ๊เลย ไปโอยแน่นอน โอ้ย
เราต้องไปนับขั้น
ขอนับขั้นไปเล่นหวย พ่ออันนี้ขึ้นไปแล้วไหนคืออะไรพ่อ
ไม่ครับ
พ่อ ฝั่งไหนเนี่ย
ขึ้นฝั่งซ้ายไงเราขึ้นฝั่งฝั่งขวาก็เป็นโบสถ์
เอาเนี่ย โบสถ์เหรอ
เออขึ้นใหม่อันเนี้ย
คือถ้าบทเมฆแห่หมดเนี่ยใส่แค่นึกถึงหนังเรื่องอะไรวะแม่
แจ็ค
ไอ้แจ็ค
แจ๊ดแจ๊ด
เหนื่อยใช้ได้นะคะไม่ทราบว่าปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ไปมุมที่
ปีนี้อายุเท่าไหร่คะถึง
เนี่ยมุมอยู่ตรงนั้นที่มีใครถ่ายตรงนี้มุม
ใช่เหรอ
ต้องขึ้นไปตรงนี้
บนนี้ไม่มีลิงเลยเพราะว่ามันรู้ว่าข้างบนไม่มีของกิน
ไม่มีอะไรกินนะ
นะมันรู้ไม่มีของกินมันลงไปอยู่ข้างล่าง พ่อน้องทำแล้ว เออมันขึ้นมาคนเดียวเถอะ เออเฮ้ยมันเอาจริงเออไปหมดแรงแน่เอามันลงมาด้วยไปเลยลง
ไม่อยากนึกสภาพตอนขึ้นรถ
ไปไปไปวนรอบนึงแล้วค่ะแล้วถ่ายรอบโบสถ์ถ่ายทางคาดยูด้วย ถ่ายวิวด้วยนะ
ดูดิดูมันสวย
สิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ตามไปแล้ว
ว้าว ว้าว
ร้อน
ไอ้ตาอุ้มไปดิไอ้ตาอุ้มไปดูนะ
ว้าว
อ๋อที่เรามาที่เห็นเจดีย์อยู่นี่
เออ เอ๊ะนี่น้ำตกอะไรนี้ ขึ้นไปตรงนี้น้ำตกสับหลัง
อ่าเป็นแบบ ตั้งเต้อยู่แถวมุม
นี่แต่ก่อนที่ถ่ายรูปนั่งตรงนี้กันเนี่ยมันมีต้นไม้ใหญ่ๆอย่างนี้มันเป็นโค่นไปแล้ว เนี่ยต้นนี้ต้นแบบนั้น ถ่ายรูปกันได้อยู่
เนี่ยนะ
ตัวนี้มากันนี่นี่
ไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าลูกนิมิตอ่ะ
นะอ่า ใช่ นี่ไม่ต้องฝังแล้วมั้งเนี่ย
ลอยเลย
วางลอยเลย
ไม่ฝังเพื่ออะไรเขารู้
เสมาต้องมีเสมาโบสถ์ เสมาเอาไว้
เหมือนเราโดนเหรียญอะไรไว้ใต้ฐานในเสาเข็มแล้วนะ
ต้องมีเสมาไว้
เบ๊ไป
หัวดังขึ้นมา มันแตง
นี่โคตรสวยเลย ไม่ออก
เอ้ยพี่นิกดูผ่านกล้องเราก็ได้
ไปเลย
บอกมือไปไป
โอ้ยแก้มแดงมันข้าวมาเลย
เรือตาแดง
สวยสวย
นี่ลิงมันอะร้องเหมือนเลย เร็วๆไปลอยเราเหรียญนะ
หาตัวมาต้นเตะละ
เฮ้ยไกด์วะน่ะ ไกด์คนแรกที่นำเรามาพี่นิก ไกด์คนแรกที่นำมา
เร็วเดินมาดิ
เดินถึงแล้ว
นั่นแหละไกด์คนแรกอะ
มันเป็นเขางั้นเลยนะช้าไม่ได้นะ
ช้าเลยอ่ะ
ช้าไม่ได้ต้องแบบเร็วหน่อย
มีน้ำในตู้มีน้ำทานนะนอนตู้นั้น
ตู้ไหนนะ
มันเหนื่อยน้อยกว่าพระบาททั้งร้อยแรก
โอเคงั้นเละเละเละ
มันเหนื่อยน้อยกว่าพระบาททั้งร้อยแรกครับ สามอย่าง
โอ้พี่นิก จัด
แบบนี้ดิหมุนหมุนตัวเองอะ ถ่ายตรงนี้ใช่ไหมไม่ได้ถ่ายเข้ามาในนี้แล้วก็ถ่ายพระพุทธบาท เนี่ยถ่ายมันสวยๆสิ
มันขวางตรงนี้อ่ะ
ผู้หญิงชอบเล็กผู้ชายชอบใหญ่มากเป็นวงหลังเท้านะ ไม่สำหรับผม
เรียนทำไมว่าทำบุญได้ใครได้มัน
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ข้างใน พระพุทธบาทรอยพระพุทธบาทม่วงป่านะคะ จังหวัดสระบุรีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตั้งเหรียญกันนะคะ ไปตั้งเหรียญอย่างนี้ นี่ทำได้เปล่า
เอาเหรียญเราเนี่ย
ตั้งไม่ได้อยู่ตรงไหน
เขาเนี่ย เขานี้ผู้หญิงนอนอยู่
ไหนผู้หญิง
โน่นเป็นรูปหน้านมแล้วก็นอนราบไปโน่น
ไหนหน้า
เนี่ย
เขาเนี่ย
นม
นะ เขา
เหรอ
ที่หนึ่ง
เออ โอเค
ที่สองเนี่ย
เป็นไร ดูเกาหัว
อันที่สองอยู่ตรงนั้น
อันนี้คือฉากหลังเราจะตัดไว้หลังหลังฉาก
เนี่ยที่สอง
ไหน
ที่สองก็ผู้หญิงนอนอยู่มีนมแล้วก็ท้องด้วยท้องหน่อยๆท้องสองสามเดือนผู้หญิงอยู่แถบนี้
ไม่หัวอยู่ไหน
หัวหัวเกยกันแบบนี้เอาตีนไปคนละฝั่งอันนี้ฝั่งนี้ผู้ชาย เนี่ยผู้ชายนอนอยู่
ดูยังไงก็ไม่เหมือน
คู่นี้แต่งงานกันแล้ว ผู้หญิงท้องอยู่
ดูยังไงก็ไม่เหมือน
หัวหัวหัวเกยกันอย่างนี้ แล้วก็อ่า
ฝั่งซ้าย
ใช่
หัวเกยกันแบบนี้
เออมีนม
หัวเกยกันอยู่นู่นเท้าผู้ชายนี่เท้าผู้หญิง
ใช่
โอเคร้านที่สามอ่ะ
ที่สามคืออันนี้
เนี่ยอ๋อ
ตอนแรกเขาจะปรับเรียบแล้วมันโป่งขึ้นมาเองยังไงก็ไม่รู้
เฮ้ยแต่ก่อนที่เรามาเป็นยังไง
มันดันขึ้นมา
เป็นกระเบื้องนี้เหรอ
พื้นเรียบแล้วมีอันนี้ด้วยมีมีสแลมให้จุดธูปไหว้แล้วตอนนี้
โป่งขึ้นมาเขาบอกมันดันสูงขึ้นมายังไงไม่รู้กลายเป็นแผนที่ประเทศไทย กลายเป็นกลายเป็นแผ่นดินประเทศไทย
ว่านโมสามจบแล้วก็กั้นใจแล้วว่านโมสาม จบแล้วว่าโอมจุติพัตติ
โอม
โอมจุติพัตติ
โอม Yu Ri สวาหะ
โอม Yu Ri สวาหะ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
แล้วก็เป่า
เป่าก็คือท่อนนี้ก็ต้องกั้นใจใช่ไหม
ก็ต้องกั้นใจว่า
อันนี้อะไร
คาถาเป่ามด
ดับพิษไฟน้ำ ไฟไหม้น้ำร้อนลวกแมลงกัดต่อยได้
แมลงกัดต่อยค่ะโอ้ได้คาถาดี
อืม
มาคุ้มมาก
ทีแรกทีแรกก็นี่ฟัง
จะหลับ
จะคุยฟัง
จะหลับ
ทีแรกเป็นดับพิษไฟอย่างเดียวทีนี้โอ้โห ผม ไปขึ้นบนศาลาเจ้าวาดให้อยู่บนศาลาโอ้โหเปิดประตูสองประตูมันมีแตนโอ้โหมารุมต่อยเราอ่ะโอ้โหเจ็บปวดมากเลยเราก็ ใช้คาถานี้แหละเออก็ได้เหมือนกันอืมพลอยได้ด้วย
ที่นี่รังแตนเยอะด้วยเมื่อกี้ข้างล่างก็มีรังแตน
อืมระวัง
ก็ได้ด้วยดับพิษได้ด้วย
ค่ะ
น้ำไหม
ตอนนี้ เหมาทุกสิ่งอย่าง นี่ไงพี่เขาช่างแล้วเนี่ย
เก้าครึ่ง
เรา
อันนี้โลละร้อย
โอ้โห
สองโลสี่สองโลสี่ สองโลสี่ถูก
ยายกำลังซื้อของให้อยู่ลูกเดี๋ยวไปให้ลิง
ร้อยใช่ไหม สองเท่าไหร่สองสองหรือสองสี่
สองสี่สองสี่จ้ะ สองโลสี่
สองร้อยสี่สิบ
โลอะไรยาย โลละร้อยสองโลสี่
ใช่สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่
เหมาเหมาเหมา
อันนั้น
เหมา
เก้าครึ่ง
ตอนนี้นะคะ จากที่เต็มๆเมื่อกี้นะคะ บ้านเราก็ เหมากันไป รวมทุกอย่างรวมกันน่าจะรวมยี่สิบโลได้ใช่ไหมเมฆ ฟ้า ฟ้าเมฆฟ้าเอาของมาไว้ก่อน
จะไหลยังทันอยู่
ต้องให้คนละฝั่งโอ้พี่ใหญ่รอดิ พี่ใหญ่ อ้าวอ่าวันนี้ วันนี้ครอบครัวเรามานั่งอึ้งอยู่ วันนี้ครอบครัวเราทุกๆคน มาซื้ออาหารให้ลิง เออกินแตงกวากินกล้วย ตัวเองอีกนิดนึงจ้ะ แล้วเราจะไป เราจะขึ้นกันไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าหลังอ้าวหลังจากโควิดเนี่ยเหมือนกับว่าที่วัดปิดแล้วเขาเพิ่งเปิดนะ เนี่ย ยายเห็นก็ชื่นใจแล้วยายบอก ตอนนี้เราไม่ต้องกลัวรถสวนลงมานะคะ เพราะว่าเพราะว่าทางวัดอ่ะ เขาให้ทางขึ้นกับทางลงคนละทางเดี๋ยวยายไปให้ข้างบนทีเดียว พี่มันฉลาดอ่ะมันรอกินกล้วยอ่ะ เฮ้ยมันดิบมันก็กินดูดิแพ้ใหญ่เลยอ่ะ เออ ตัวเองระวังจ้าช้า
แตงกวาโยนแตงกวากระเด็นซื้อไปตีหน้ามัน
ๆเหรอ แตงกวาจ้า โควิดนะจ๊ะตอนนี้ทางวัดก็เพิ่งจะเปิดนะจ๊ะให้ทุกคนเข้ามาให้อาหารลิงนะวัดพระพุทธฉายสระบุรีค่ะ เราไม่ได้ซื้อมุมให้อาหารลิงตรงหน้าวัดนะแต่ว่าเราเลือกที่จะมาซื้ออาหารให้ลิงตรงมุมที่มันเป็นตลาดอ่ะคนแก่เอามาขายอย่างเงี้ย นี่ไงรถไอติมเรา รถไอติม
เพิ่งสัมภาษณ์ว่าไม่ให้รถสวนลงมา
มานั่นน่ะดิเบาๆเบาๆเหอะ
เหมือนนักข่าวประกาศว่าน้ำท่วมสูงมากอ่ะแล้วมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านข้างหลังไป ใส่ไอ้นั่นใส่แว่นเลย
เอาตัวไป
ขี่ผ่านเนี่ย
เอาจริงเหรอ แม่แม่อยากโดนไปใต้รอนะอ๋ออ๋อได้
กระจายไม่เยอะ
ขโมยขโมยขโมย
มีเยอะ
พ่อพ่อไม่ต้องให้หรอกพ่อเป็นแผนกกอก ตอนนี้บรรยากาศในรถเรานะคะก็วุ่นวายมากค่ะเพราะว่า ทุกคนกำลังจะทำโรงทานให้ลิงนะคะ แล้วก็พร้อมกับเอาเอาเลดเลิร์ดมาปล่อยที่นี่ด้วยค่ะเราก็เลย <laughs> ดูข้างในนะคะ วุ่นวายมาก เฮ้ยพ่อแต่มุมนี้ก็ไม่นู่นนู่นเดินมาตัวเดียวเลยนู่นอย่างเท่อะดูดิเดินมาตัวเดียวอย่างเท่เลย เฮ้ยยูมันเละเสียดายของยู แม่เสียดายของ ใช่จ้ะ ใช่มันกินได้เลย มายูเอาถุงให้พ่อกอก เต๊ถือไว้ลูกอย่าเพิ่งโยน เฮ้ยแม่หัวเราะอะไรอ่ะ
เอาถั่วปลาน้องเลย
อ่ะ
ถั่วปลาหัว
เอาพ่อกอกรอ ตอนนี้เราก็ขึ้นกันมาเรื่อยนะคะเป็นการทำบุญเสร็จแล้วเราก็ต้องทำทานนะคะ ทำบุญหยอดเหรียญหยอดเงินข้างบนไปไม่ถึงสองร้อยบาท แต่ให้อาหารลิงอ่ะเหยียบประมาณสองพันได้ตอนนี้สองพันบาทได้
นี่เด็กเด็ก
แตงกวาเหรอ
ขึ้นไปตรงนั้น
เละอันนี้คือผักอะไรลูกแตงกวา อุ้ยเมฆมันเละอ่ะ แม่อยากให้มันแตกดิเสียดายของ โหพ่อก็บอกอยู่สองพันที่เหมามา โอ้โหอยู่ช้า เฮ้ยยูเป็นคนละกลุ่มกันนะเดี๋ยวให้กลุ่มนี้ก่อน เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไปอีกนิดนึงหลบแดดหน่อย
นั่นแหละเดี๋ยวมันมา
แล้วอีกเนี่ยอันนี้อีกฝูงนึงเดี๋ยวฝูงนู้นมันจะเห็นไงอ่า
เมฆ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 อ่ะถั่วต้องกองเป็นจุดๆมันจะไม่ได้
เมฆก็คือ พี่ยูเหยียบหมดเลยอะเมฆโยนมาข้างหน้า
มันยังไม่ถึงเลยเพิ่งเพิ่งเพิ่ง
นิดนึงพ่ออีกนิดนึงมันเดินกันมาไกลเกินไปแล้วสงสารพวกมัน ตรงนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งฝูงนู้นเห็นเดี๋ยวมันจะตีเอา
มา
มามารู้แล้ว อุ้ยพ่อเหลืออะไรบ้างอะโอ้โหเอาให้ยูมันผมไม่เอาหรอกอ่ะแต่ชุดสังฆทานนะคะตอนนี้รวมผักค่ะเป็นผักที่เราซื้อมาจากคุณยายชาวบ้านขายเมื่อกี้นะ
หมดแล้วไม่มีมา
เฮ้ยหมามาแล้วไกด์ของเรา
ไกด์
เฮ้ยไกด์กระดิกหางเหมือนเราเอาอาหารให้น้องลิงแล้วอะ เออเฮ้ยพ่อหมาหิวเพราะว่าดูมันแลบลิ้นเลยอะแม่ลองให้คุกกี้หมาดิ เนี่ยยูต้องมุมนี้เลยนะคนละมุมกันยู กินใหญ่เลย อร่อยไหมครับ
ยายลงไหมลง
ยายลงเถอะ ยายค่อยๆลงจ้ะไม่ต้องรีบ
ยายลงไปเลย
เฮ้ยทำไมหมามันมากินด้วยวะ
ยายลงไปเลยเดี๋ยวส่งให้
เมฆให้ให้ทั่วนะเมฆอย่ากองตรงนั้นดิเดี๋ยวมันแย่งกันอ๋อฝั่งนี้มีข้าวโพดแล้วเมฆไปนู่นกัน เมฆไปฝั่งนู้นกัน
ฝั่งนู้นเป็นถนน
นู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะ มันเยอะไปแล้วไงดูยายให้ยายตรงที่ยายจะให้อ่ะมันมันอิ่มแล้วมันได้ข้าวโพดแล้วยูเลิกโยน แต่มุมทางขึ้นน่ะมันอดอยากจริงเมื่อกี้
ก็โยนมันเยอะแล้วเนี่ย
กินใหญ่เลย น่ารักอ่ะ ดูยายนะคะ พุทราไม่กินตัวเลือกเยอะ ก็มีคนใจดีอีกหลายคนนะคะที่หอบมา หืมยูมันร้อง เนี่ยยายเนี่ย เฮ้ยระวังมันขโมยทั้งถุงนะพี่ฝน
ทำได้หมดเลยปะ มาทำได้หมดเลย
เฮ้ยเหมือนมือเจ็บข้างนึงอะ ตัวนั้น
ไม่ต้องไปที่อื่น
เลสให้ดิลูก ไปให้ฝูงอื่นไหมฝูงนี้เหมือนจะอิ่ม
เราต้องหิ้วไปบนตรงนู้นอะ
เออถ้าสองร้อยไง
ตรงทางขึ้นน่ะเหรอ
ครับบริการร้อยหนึ่งภาษีตามเล่ม
ลงมาหมดแล้วเหรอพี่อยู่ฝั่งนี้หมดแล้ว
ไปหันไม่กิน
ปลาของเรา
อืม
คนกิน
เออให้ลิงกินลูกนี่นี่นี่พี่เขามาขอแล้วเนี่ยเร็วพี่ลิงมาขอแล้ว
โอเคครับผม
โยนให้พี่เขาเร็วน่ะน่ะพี่เขามาแล้วเร็วเร็วเลสอย่าแกะยูมันจะเอาเลสแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ยเอาเลสให้พี่เขาเร็วเอาโยนทำไมอ่ะแล้วดูเมฆกองไว้ดิเฝ้าตัวเดียวเลยไปงั้นเราขี่รถกันไหม
หมดแล้วเนี่ยฝั่งเนี้ย
อืมฝั่งนี้อิ่มแล้วพอแล้วเยอะไหมพ่อฝั่งนี้อิ่มแล้วนู่นนู่นพ่อนั่งรออยู่นู่นนู่นพ่ออยู่เทมันเฝ้าตัวเดียวเลยนะเห็นปะน่ามันจะเฝ้าตัวเดียวเลยยูพอแล้วยูน่ะพ่อน่ะข้างล่างน่ะตรงนู้นน่ะเต็มเลยนะโดนไปเลยน่ะพ่อไปให้แล้วน่ะ